สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงในค่ำนี้นะคะ ใน Entertain Night Live กับออนพัทธิราค่ะ ถือว่าเป็นการสูญเสียนะคะ บุคลากรคนสำคัญของวงการบันเทิงไทยค่ะ เมื่อพระเอกร้อยล้านคนแรกของประเทศไทยนะคะ อย่างพี่เมฆวินัยเนี่ยจากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ ซึ่งงานศพคืนนี้คืนแรกนะคะ ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ เมื่อภรรยาคู่ชีวิตกับคุณแม่คุณแม่ของพี่เมฆนะคะ ก็จับมือกันค่ะ พร้อมที่จะผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากของการสูญเสียคนในครอบครัวไปด้วยกันค่ะ
ลูกสะใภ้เหมือนลูกเองนั่นแหละลูก รักเขามาก เขาทำทุกอย่างเขาทำให้ทุกอย่างเลย เหมือนเหมือนเหมือนลูกที่เกิดมาเองเลย เขาทำให้แฟนทำให้เขาทำให้ทุกอย่าง ไม่ให้นอนสกปรก ซักผ้าซักอะไรสะอาดหมดทำให้ อยู่กับเขาตลอดเวลา หาไม่ได้เลย ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำขอบคุณจากใจของหัวอกคนเป็นแม่ที่มีต่อลูกสะใภ้เอออนชัญญาที่คอยดูแลลูกชายเมฆวินัยไกรบุตรตลอดระยะเวลากว่า ห้า ปีที่ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองเป็นอย่างดีในวันที่พระเอกขวัญใจคนไทยจากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย ห้าสิบสี่ ปีด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดโดยภรรยาคู่ชีวิตเผยว่าเมฆวินัยสู้ถึงที่สุดจนลมหายใจสุดท้ายซึ่งตนก็ยังทำใจไม่ได้ในวันที่ต้องสูญเสียสามีสุดที่รักไปขณะที่คุณแม่ห้าม้าก็ยอมรับว่าเสียดายที่ไม่ทันได้บอกลากันเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าเห็นแล้วว่าอาการเขา หนักบอกลูกสาวคนโตว่าพี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ อืมบอกเขาเลย บอกให้ทำใจ พอพอลูกสาวคนโตมาบอก มาเปิดประตูที่ พอเปิดประตูให้ ลูกสาวบอกว่าไปกรุงเทพมารู้แล้วว่าเขาเสียแล้ว รู้แล้วว่าเขาไปแล้ว น้องสาวคนเล็กก็ร้องร้องจนตาบวมหมด จะมาแล้วยังมาไม่ทันก็อยากบอกเขาว่า ให้เขาหลับให้สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงลูกไม่ต้องเป็นห่วงเมีย ครอบครัวช่วยช่วยกันได้
ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเขาบอกแล้วเขาเหนื่อย เขาบอกพี่ว่าเขาเหนื่อยมากเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่เคยพูดไงพี่ก็เลยบอกถ้าเหนื่อยก็นอนพี่ไม่เคยคิดว่าเขาจะไปเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งเมื่อคืนพี่ก็ยังคิดว่าเขาจะต้องสู้ แต่คือ หมอปั๊มชั่วโมงหนึ่งแล้วไงแล้ว พี่ไม่ถอดก็ต้องถอดเพราะว่ามันไม่ขึ้นแล้วอะหัวใจไม่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย คือเราคุยกันเสมอว่าแบบครอบครัว พี่เมฆก็เหมือนครอบครัวเอ๋ครอบครัวเอ๋ก็เหมือนครอบครัวพี่เมฆนั้นเราไม่เคยแยกว่าเป็นครอบครัวใคร เราพูดเสมอว่าเนี่ยคือครอบครัวเรา นั้นเขา เขาก็คงไม่ห่วงแล้วค่ะตอนนี้
บรรยากาศสวดอภิธรรมเมฆวินัยไกรบุตรหรือนายหัสนัยไกรบุตรณศาลาสิบวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตในคืนแรกเต็มไปด้วยเพื่อนพ้องพี่น้องคนรักเมฆวินัยซึ่งก็รวมถึงเพื่อนซีหนุ่มคงกระพันที่รีบเดินทางจากร้อยเอ็ดเพื่อมาร่ำลาพระเอกผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้ายทั้งยังยืนยันว่าจะไม่ยกเลิกคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เพื่อนำรายได้มอบให้ครอบครัวพี่เมฆต่อไปค่ะ
พอเที่ยงคืนกว่าก็ ก็มีโทรศัพท์มา <laughs> ก็รู้แล้วแหละว่า <laughs> ต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่เที่ยงคืนกว่า เขาไม่ไม่ ไม่ได้อยากฟังนะแต่ก็ต้องแต่ก็ต้องฟังกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนที่ อ่า เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับพี่ก็พี่ก็รู้แหละก็คือจริงๆ อ่า สิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องนี้แหละพี่ว่านะ ยี่สิบหกมีนานี้นะฮะจริงๆเรามีคอนเสิร์ตที่เราจะทำให้พี่เมฆตั้งแต่
สิบเก้า
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละอืมเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะครับแล้วก็มีความตั้งใจตั้งแต่ต้นปี นะครับแล้วก็ จะทำคอนเสิร์ตเพื่อที่จะหารายได้ช่วยเหลือ นะครับทางครอบครัวของพี่เมฆด้วยแล้วก็ ตัวเขาด้วยแต่วันนี้พอเขามาเสียชีวิตก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาเนี่ยก็คุยกับทีมงานว่ายังไง คอนเสิร์ตของเราเนี่ยนะฮะ ก็ยังจะยังคงจะมีต่อไปเพราะว่า แน่นอนว่าถึงพี่เมฆไม่อยู่แต่ว่าครอบครัวก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ พี่เชื่อเหลือเกินว่า รายได้ทั้งหมดที่เราจะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยที่นำมาช่วยครอบครัวพี่เมฆเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะไม่ได้จะมาเรี่ยอะไรหรืออะไรนะเพราะว่าเราก็เราก็ทำตามกำลังที่ตัวเราทำได้
โดยคอนเสิร์ตเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อรำลึกถึงเมฆวินัยไกรบุตรจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เวลา หกโมงเย็นถึงตีหนึ่งซึ่งรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจะนำไปจุนเจือครอบครัวไกรบุตรและเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆทั้งสามคนของพระเอกในตำนานต่อไปค่ะ
ซึ่งตลอดช่วงของการต่อสู้กับโรคนี้นะคะ ทาง ไนน์เอ็นเตอร์เทนของเราเนี่ยก็ได้ไปสอบถามเยี่ยมเยียนกับพี่เมฆกันมาโดยตลอดเลยด้วยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือความใจสู้ของทั้งพี่เมฆเอง แล้วก็ภรรยาแล้วก็ครอบครัวคุณเอ๋นะคะ ที่คอย support พี่เมฆอยู่เสมอค่ะ ทาง ไนน์เอ็นเตอร์เทนก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวมาอีกครั้งหนึ่งณที่นี้ด้วยนะคะแต่ถึงแม้ว่าตัวจะจากไปค่ะ แน่นอนว่าผลงานที่เป็นผลงานคุณภาพของพี่เมฆเองจริงๆมีหลายเรื่องมากๆนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นตำนานก็คือเรื่องนางนาคค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ทำรายได้ถึงร้อยล้านนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าถึงแม้จะผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ผู้กำกับอย่างพี่อุ๋ยนนทรีแล้วก็นางเอกของเรื่องอย่างพี่ทรายเจริญปุระก็ยังคงจดจำนะคะ เรื่องราวที่สวยงามความทรงจำดีๆในการร่วมงานกับพี่เมฆไว้ได้เสมอค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนางนาคไม่เพียงสร้างชื่อให้นักแสดงคมเข้มเมฆวินัยไกรบุตรขึ้นแทนพระเอกหนังร้อยล้านคนแรกของไทยแต่ยังสร้างความทรงจำดีๆให้ผู้กำกับอุ๊ยนนทรีนิมิบุตรและนางเอกคู่ขวัญทรายเจริญปุระที่สร้างตำนานร่วมกันมาในฐานะนักแสดงที่ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถกับการทำงานค่ะ
เราก็ได้รู้จักกันมานานตั้งแต่ตอนที่เรา ทำ casting เรื่องนางนาคด้วยกันนะฮะกับกับน้องทรายเจริญปุระนะฮะแล้วก็ แล้วก็เราก็เป็นคนที่ยืนยัน แก่บริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนั้นว่าเรายืนยันว่าเราขอใช้วินัยไกรบุตรกับทรายเจริญปุระสองคนคือถ้าเผื่อไม่ใช่สองคนนี้เราก็จะไม่ทำหนังเรื่องนี้เพราะว่าเราเราเชื่อเราเชื่อในตัวตัวเมฆในตัวคุณวินัยไกรบุตรในในชื่อตอนนั้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เมฆเขาเป็นคน มีความ มีความซื่ออยู่ในดวงตาของเขามีความที่ทำเขาทำให้เขาสามารถทำให้พี่เชื่อได้ว่าเขาเป็นเป็นไอ้มากได้จริงๆ คือเมฆเป็นคนที่ทุ่มเทการทำงานมากแล้วก็แล้วก็ใส่ใจกับกับการทำงานใส่ใจกับบทใส่ใจกับทุกอย่างเขาจะถามเราตลอดเวลาว่าเขาควรจะทำอย่างไรตรงนี้เขาคิดอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนมีวินัยเหมือนสมชื่อเขาเลยเขามีวินัยมากในการทำงานไม่เคยมาเลทมาตรงเวลาตลอดเวลาแล้วก็มักจะกลับคนหลังๆเพื่อที่จะมาคอยถามว่าวันนี้มันโอเคไหมพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับแม้กระทั่งฉากที่เขาต้องวิ่งไปใน ดงหญ้ากกซึ่งมันบาดตัว มหาศาลมากเขาก็ยอมทำทุกอย่างนะวิ่งกี่รอบกี่รอบก็ได้บอกมาให้บอกมาตอนผมทำปืนใหญ่จอมสลัดผมก็เชิญคุณเมฆมาเล่นเป็นอีกาดำในหนังเรื่องจอมปืนใหญ่เขาก็ยินดีมากๆต้องแต่งตัวนานขนาดไหนเขียนลายเขียน รอยสักอะไรเต็มไปหมดมันเป็นความการทำงานที่ค่อนข้างยากนะฮะเมฆถ่ายกับผมมาเราถ่ายหนังเรื่องนี้กันปีหนึ่ง เกือบปีหนึ่งนะฮะมันหนังมันใหญ่มากแล้วเมฆก็มาทุกคิวทุกครั้งมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ตลอดเกือบจะตลอดเวลานะฮะแล้วพอเราถ่ายหนังเสร็จเราปิดกล้องเราก็มีงานเลี้ยงปิดกล้องกันแล้วเมฆก็เดินมาหาผมบอกว่า พี่ผมไม่เอาสตังค์พี่นะเรื่องนี้ ผมขอขอบคุณที่พี่ให้ผมเป็นวันเป็นผมในวันนี้ เมฆไม่เอาสตังค์เลยแม้แต่คิวเดียวประทับใจมากเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ใหญ่มากแล้วก็แล้วก็ต้องการความทุ่มเทมากเมฆต้องไปหัดดำน้ำไปเรียนดำน้ำไปทำทุกอย่างที่มันต้องอยู่ใต้น้ำซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเขาสำลักน้ำบ่อยครั้งมากอยู่หลายๆหนนะฮะด้วยความด้วยความที่เราจะเอาให้ได้มันก็ต้องทรมานนักแสดง ไป ไปตามเรื่องแต่ว่าก็ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนั้น สตางค์ของเมฆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนั้นสำเร็จ
ตอนเล่นด้วยกันก็คือแกทุ่มมากอ่ะ ให้วิ่งก็วิ่งให้แบบล้มลุกคลุกคลาน โดนฝูงหนูจรจัดกัด โดนอะไรอ่ะ วิ่งไปต้นหญ้าบาดซีนที่เราต้องโกนหนวดให้เขาอะค่ะ อันนั้นก็คือมีดโกนจริง ๆ แบบว่าทีมงานไปรับมาเราก็แบบพี่อุ๋ยหนูไม่เล่นได้ไหมเพราะว่ามีดมันคมมากแล้วใจมองไม่เห็นอะคือใจต้องนั่งอยู่ด้านหลังแกแล้วก็ต้องแบบโกนหนวดให้อะพี่แม่แกก็บอกเอาเลยทำเลยเลือดซิบเลยนะถ่ายอันนั้นเสร็จคือแบบเลือดซิบจริงๆอะแล้วก็ แต่แกก็ยอมอ่ะคือแกทำทุกอย่างทั้งๆที่เอาจริงๆแล้วตอนที่ถ่ายอ่ะเราก็ไม่มีวันรู้อะค่ะว่าว่าหนังมันจะ success หรือเปล่านึกออกไหมคือคือแกเต็มที่โดยที่ไม่รู้อะไรเลยเราเกรงใจพี่เมฆมากมัน คือมันมันเป็นช็อตเดียวมันไม่มี cut ตรงกลางไม่มีแบบว่า cut แล้ววิ่งไปเอาหมากคำใหม่ที่ยังไม่แบบที่เรายังไม่ได้เคี้ยวมาให้แกมันก็คือต้องเป็นคำนั้นจริงๆที่ออกจากปากเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้รู้สึกเขินนะแต่รู้สึกเกรงใจอะว่าเขาต้องมาเคี้ยว เขาต้องมาเคี้ยวต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเราที่อยู่ในหนังอะ มันเป็นมันเป็นหน้าจริงที่มันมันเซอร์ไพรส์แล้วมันซึ้งอะคือมันไม่ได้มันมันเกินกว่าการคือในหนังอะมันคือซึ้งในฐานะของคนรักนั่นแหละค่ะแต่ว่าในชีวิตจริงตอนถ่ายอะมันคือแบบ พี่เขาใจว่ะใส่รู้สึกว่าถ้าแกยังจะได้อยู่อะแกก็จะสู้ต่อไปในแนวทางของแกแหละแกก็จะไฟต์ต่อแหละเพียงแต่ว่า บางทีอะ คนที่ลงมาเพื่อเป็นตำนานอ่ะเขาก็จะเออมาให้เราได้เห็นได้รักได้ชื่นชมได้สนุกสนานได้ร่วมงานกันถึงจุดหนึ่งแล้วแกก็จะฝากผลงานดีๆเอาไว้แล้วแกก็จากไปอ่ะซึ่งทรายเชื่อว่าทุกคนที่ได้เจอพี่เมฆมาหรือได้ทำงานกับแกมารู้สึกไม่ต่างจากทรายหรอกค่ะ
อุ้ยนนทรียังภูมิใจที่ช่วยผลักดันให้เมฆวินัยกลับมาโด่งดังถึงขีดสุดกับหนังเรื่องหนังนาคเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งทำให้พระเอกผู้ล่วงลับมีชื่อเสียงและผลงานการแสดงตามมากว่า ยี่สิบ ปีทั้งยังรู้สึกเสียดายที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียบุคลากรคุณภาพที่ยังสามารถสร้างผลงานดีๆได้อีกมากมายขณะที่ทรายเจริญปุระก็ออกปากเสียใจที่ชีวิตจริงไม่เหมือนในหนังที่ไอ้มากต้องจากไปก่อนนางนาคค่ะ
อีกหนึ่งผู้กำกับนะคะที่ได้ร่วมงานกับพี่เมฆมาด้วยเหมือนกันค่ะก็คือพี่พชร์อานนท์ค่ะถึงแม้ว่าจะร่วมงานกันเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็มีความทรงจำดีๆในการร่วมงานกันครั้งนั้นมาเล่าให้เราฟังด้วยค่ะ
ผู้กำกับมากฝีมือพชร์อานนท์ออกปากว่าช็อกไม่น้อยหลังทราบข่าวการสูญเสียพระเอกหนังร้อยล้านคนแรกของไทยเมฆวินัยไกรบุตรที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันในภาพยนตร์สุดฮาเรื่องปล้นนยะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วพร้อมออกปากชมพระเอกผู้ล่วงลับว่ามีความสามารถและมีความตั้งใจในการทำงานที่หลากหลายค่ะ
ก็เคยร่วมงานกับพี่เมฆมาสมัยปล้นนยะนะครับ ก็รู้สึกว่าพี่เมฆเป็นคนที่แบบขยันทำงาน เป็นคนรับผิดชอบต่องาน แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเอ่อให้ทำอะไรก็ทำนะเพราะว่าเขารับรับผิดชอบงานมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นเขาเล่นเอ่อปล้นนยะภาคแรกเลยนะครับ ก็มารับบทสาวสองพี่เมฆก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วเพราะพี่เมฆเขาอยากเล่นแล้วเขาอยากลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มารู้ข่าวเมื่อเช้านี้ว่าพี่เมฆเสียแล้ว ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เมฆด้วย แล้วก็ ภรรยาพี่เมฆด้วยนะครับ เพราะว่า เราก็เห็นอาการของพี่เมฆมานานแบบเจ็บปวดมาห้าปีนะครับพี่ว่าคิดว่าพี่เมฆคงแบบไปสบายแล้วล่ะ
พชร์อานนท์ยังฝากแฟนๆทุกคนลองย้อนไปดูฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเมฆวินัยได้ที่แพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลพร้อมยังฝากผลงานเรื่องล่าสุดหอแต๋วแตกแหกสัปยศที่โกยรายได้ทะลุร้อยล้านไปแบบสวยๆที่สำคัญพชร์ยังไม่แคร์ขาเมาส์บางกลุ่มที่หาว่าหากินกับคนพิการด้วยการให้มาเล่นในหนังจัดรอบพิเศษเพื่อผู้พิการทุกเพศทุกวัยให้มาดูหอแต๋วแตกภาคสิบได้ฟรีที่เมเจอร์รัชโยธินทั้งยังเลือกจัดกิจกรรมในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมซึ่งตรงกับวันดาวน์ซินโดรมโลกอีกด้วยค่ะ
เราก็จัดขึ้นมาเพื่อเพื่อเห็นคุณค่าของความเป็นคนของพวกเขาเพราะคนอื่นที่พวกใจแค่ไปว่าเขาอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอ่ะก็จัดให้ดูเลยก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำให้คนได้ได้มาดูเพื่อคลายเครียดนะฮะแล้วก็เห็นทุกคนยิ้มเห็นทุกคนสนุกเราก็ประสบความสำเร็จแล้วในจุดหนึ่งเพราะว่าเราตั้งใจให้ให้หนังเราเป็นออกมาแบบนั้นเพราะเราทำหนังเราไม่ได้ดูเองเราทำเพื่อที่จะให้คนทั่วไปดูนะพอเราเห็นพวกเขามีความสุขเราก็ดีใจครับดูแล้วถ้าไม่หัวเราะก็ตามหาพจน์อานนท์ให้เจอและตีหัวได้เลยครับ
จบหนังหอแต๋วแตกพชร์อานนท์ก็ยังมีอีกสองโปรเจกต์อย่างไวเป้งสองและหมู่บ้านโคกะโหลกที่รับประกันโหดมันฮาเหมือนเดิมจ้า
พูดได้เลยนะคะว่าวงการบันเทิงเนี่ยไม่เคยได้พักจริงๆจากเรื่องดราม่าถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเรื่องราวนะคะที่นางร้ายอย่างแก้มบุ๋มเนี่ยเคยออกมาเผยว่าถูกนางเอกคนหนึ่งบอกให้ผู้ใหญ่เนี่ยสั่งปลดเธอจากละครนั่นเองนะคะแล้วก็กลายเป็นแผลในใจของเธอเป็นอย่างมากเลยด้วยงานนี้เนี่ยทัวร์ก็เลยไปจอดรถทัวร์กันที่นางเอกหน้าตุ๊กตาขวัญอุษามณีค่ะก็โดนโยงนะว่าต้องเป็นขวัญแน่เลยขวัญแน่ๆที่เป็นประเด็นกับแก้มบุ๋มถึงแม้ว่าสาวขวัญเนี่ยจะออกมาไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่ากระแสเกาเหลาของคู่นี้ก็ยังไม่ซาลงเลยค่ะล่าสุดสาวขวัญออกอีเวนต์เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชมเราก็เลยไปจ่อไมค์สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เลยไปดูกันค่ะว่าขวัญจะว่ายังไง
ไม่ drama นะ สาวโอเค <chuckles>
มันมันหลายหลายหลายคนโยงมาว่าเป็นขวัญนางเอกคนนั้นเป็นขวัญที่ทำให้เขา
เป็นเราเป็นขวัญ เขาโดนปลดละคร
โดนปลด
ค่ะ
ขวัญรู้สึกยังไงบ้างกับคำ
ก็ไม่รู้สึกยังไงอะค่ะ คือคำตอบขวัญพูดไปแล้ว คือถ้าคนในวงการน่ะค่ะถึงจะเข้าใจว่า ว่าเหตุผลมันคืออะไรเนาะ ขวัญมีหน้าที่เป็นนักแสดง เราก็ต้องแสดงตาม ตาม เอ่อ เจ้านายเรา ตาม ตามบอสเรา ก็คือจากช่อง ช่องมีการอนุมัติ มีมติให้เราทำอะไร เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำ
แสดงขวัญก็ยืนยันว่าณถ้าย้อนไปนะอดีตขวัญไม่ได้มีอภิสิทธิ์ที่จะแบบชี้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปอะไรอย่างนี้
ใครจะไป
เออ ขวัญ ขวัญไม่ ขวัญไม่พูดถึง พ็อยนต์ ประเด็นอันนั้นแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันแบบ มัน เออ ขวัญพูดถึงแบบหลักมาตรฐานการทำงานของวิชาชีพเรา ที่เราเป็นนักแสดง
อย่างอย่างอย่างที่ผ่านมาขวัญเคยไม่สบายใจในการทำงานกับใครแล้วแล้วแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างไหม
ร่วมกับใคร
ก็ ก็มีบ้างค่ะ
แล้วเราแก้ปัญหาไงเอ่ยเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้
ก็โทรหาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ใช่ แล้วก็เขาก็จะฟังเหตุผล แล้วเราก็ปรึกษาผู้ใหญ่ เพราะว่าอย่างขวัญโตมาทุกวันเนี้ย ขวัญ ขวัญโตมาเพราะผู้ใหญ่และคุณพ่อคุณแม่จริง ๆ ในการที่สั่งสอนเรา อบรมเรา อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเวลาเรามีปัญหา เราแสดงไม่ได้ เราปรึกษา เอ่อ ผู้กำกับ หรือว่าอย่างเรื่องคาแรกเตอร์ตัวละคร เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราก็จะแบบ อ่า บอกที่ช่อง แต่ที่ช่องหรือป้าแดงเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่แบบสอนเราว่า เราควรที่จะมี vision หรือมีการคิด การครองตนของเรายังไงในการที่เราจะทำให้แบบเป็นอุษามณี หนูก็ทำตามที่ผู้ใหญ่สอนหนูจนเราเป็นอุษามณีเหมือนทุกวันนี้ได้อะ
พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งกลับมาเจอกันได้ใหม่ อัปเดตข่าวบันเทิงพร้อมกันนะคะ กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน วันนี้ออนไลน์ไปก่อนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ค่ะ